สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มที่หนึ่งนะครับ อุปกรณ์ที่พวกเราได้ก็คือ คืออะไรพี่มิก
คือหินดุครับผม
หินดุนะครับ เป็นอุปกรณ์สำหรับขึ้นรูปหม้อนะครับ หม้อปั้นดินเผาในสมัยก่อน คือวิธีการใช้นะครับ เขาจะใช้อุปกรณ์นี้ เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่า อ่า เขาจะใช้เป็นเหมือนในการขึ้นรูปทรง การความโค้งของหม้อ และเขาจะใช้ไม้อันนี้ในการทุบเข้าไปเพื่อให้ อ่า พื้นหม้อหรือว่าก้นหม้อเนี่ยนะครับ มันโค้งมนตามรูปทรงของสิ่งนี้ครับ เอาล่ะพี่มิก แล้วอุปกรณ์พวกนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็เท่าที่พี่เดานะ ไปถามจากครูอารีที่เป็นเจ้าของวัตถุชิ้นนี้ แกบอกว่าได้มาจากคุณยายคนหนึ่งชื่อยายรวย แถวแถวบ้านถนนหัก ซึ่งครูอารีรู้จักแสดงว่าก็ต้องเป็นยุคอย่างน้อยเนี่ยต้องสักยี่สิบสามสิบปีประมาณนี้แหละต้องแสดงว่าวัตถุชิ้นนี้ต้องเกิดขึ้นช่วงยุครัตนโกสินทร์ที่เนี่ยเพราะว่าตัววัตถุเนี่ยมันยังไม่ได้ดูเก่ามากอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเมื่อกี้ที่ไปสืบค้นมาก็เห็นที่มันเป็นโบราณวัตถุที่มันเก่าๆเลยอะแล้วเขาบอกว่ามันอยู่ช่วงบ้านเชียงเนี้ยแสดงว่าไอ้คนสมัยก่อนนะเขารู้วิธีการใช้แบบเนี้ยเป็นภูมิปัญญาที่มาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์แล้ว ข้อมูลก็มีประมาณนี้ครับ
อ๋อแล้วก็อ่าอุปกรณ์พวกนี้นะครับ ปัจจุบันก็ยังมีใช้อยู่นะครับ ตามอ่าหมู่บ้านนะครับ ทั่วไปตามชนบทครับ ขอบคุณครับ
ครับผม